ทิ้งท้ายครอบครัว เซิร์ชอยู่หรือเปล่า ลิศในที่สุดเธอก็ยอมตอบ อ๋อ เธอก็ยอมออนไลน์แชทสักที นายพยายามจะแฮ็กระบบเพื่อดูว่าฉันอยู่ตรงไหนใช่ไหม รู้ดี ฉันให้เวลานายห้านาทีแล้วกัน ให้นายห้ามปิดเครื่องเลยนะ อืม จะปิด ยัยเด็กดื้อ เธอนี่มัน กลับบ้านได้แล้วลิศ ถ้าเธอแค่อยากเที่ยวแค่นี้ก็พอละมั้ง กลับมาได้แล้ว ข้างนอกมันอันตรายนะรู้ไหม นี่ฉันพยายามปิดเรื่องที่เธอหนีออกจากบ้าน ตอนนี้พ่อแม่เธอยังไม่รู้ ถ้ากลับมาตอนนี้ มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ทำไมส่งสติกเกอร์หน้านี้มา เธอคิดจะทำอะไรเนี่ย ฉันยังไม่กลับบ้านตอนนี้หรอกเซิร์ช แล้วเธอจะอยู่ข้างนอกนั่นได้ยังไง ข้าวของบัตรกดเงินเธอก็ทำหล่นไว้ที่ตีนเขา เธอจะเอาเงินไหนซื้ออาหาร เธอชอบกินอาหารปราณีตซึ่งมันก็แพงมากๆ ร่างกายของเธอก็ต้องการน้ำวันละตั้งเป็นลิตร เธอจะหาเงินจากที่ไหนมาดื่ม แล้วไหนจะความแข็งแรงของร่างกายอีก โดนลมโดนฝนนิดหน่อยเธอก็ป่วยแล้ว เรี่ยวแรงเธอก็สู้มนุษย์จากคนทั่วไปไม่ได้ แล้วไหนจะอากาศข้างนอกมีมลพิษต่อปอดของเธออีก เธอเปลี่ยนปอดไม่ได้นะยัยบ้อง โห นายอัดอั้นอะไรขนาดนี้เนี่ย เธอนี่ช่างไม่เข้าใจความห่วงของคนอื่นเอาซะเลย ฉันเข้าใจ แต่สิ่งที่นายกังวลทั้งหมดนั่นน่ะ ฉันผ่านมาหมดแล้ว ตอนนี้ฉันสบายดี ถึงแม้จะต้องกินอาหารแคปซูลเป็นหลัก แต่ฉันก็ไม่เป็นไรหรอก ดื่มน้ำน้อยกว่าตอนอยู่บ้าน แต่ฉันก็ยังมีชีวิตอยู่ได้เลย แล้วก็เป็นชีวิตที่สนุกแล้วก็ดีมากๆ โถ แล้วทำไมเธอต้องพาตัวเองไปลำบากแบบนั้นด้วยเล่า กลับบ้านเถอะลิศ อย่างน้อยก็บอกว่าเธออยู่ที่ไหน ฉันจะไม่พาเธอกลับบ้านก็ได้ แต่จะแต่ฉันจะไปดูแลเธอ ฉันไม่เชื่อนายหรอก ฉันสาบานด้วยชีวิตเลยก็ได้ เอ้า ฉันแค่อยากแน่ใจว่าเธอจะปลอดภัย ถึงเธอจะปรับตัวกับโลกข้างนอกได้ดี แต่มันจะดีต่อสุขภาพเธอจริงๆหรอลิศ อย่าลืมนะว่าเธอเป็นมนุษย์โดยธรรมชาติ ซึ่งอาจจะเป็นคนเดียวบนโลกนี้ด้วยซ้ำ สิ่งที่เธอเป็นมันล้ำค่าเกินกว่าจะเอาตัวเองไปเสี่ยงแบบนี้ ฉันเบื่อวาทกรรมแบบนี้เต็มทนแล้ว ก็เพราะแบบนี้ไงฉันถึงหนีออกจากบ้าน เป็นไงเป็นกันฉันจะไม่กลับ ต่อให้เธอจะต้องตายงั้นเหรอ เธออาจจะตายโง่ๆอย่างเช่น โดนมนุษย์จักรกลแบบฉันผลักโดยไม่ตั้งใจแล้วก็ตายหัวทิ่มก็ได้นะ ฉันยังไม่ตายหรอกน่า นายก็กลับบ้าน ไม่กลับ ฉันกลับมาออนไลน์เนี่ย เพื่อที่จะส่งข่าวบอกนายเป็นครั้งสุดท้าย เธอว่าไงนะ ฉันสมัครตำงาน ฉันสมัครตำแหน่งหนึ่งได้ ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากๆเลย ตอนนี้ฉันผ่านการฝึกหัดแล้ว กำลังจะไปปฏิบัติงานจริง ฉันอยากจะบ้าตาย นี่เธอไปทำงานอะไร แล้วมันจะอันตรายไหมเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอก งานนี้ให้ค่าตอบแทนดี ที่สำคัญมีอาหารกับน้ำให้ฉันดื่ม พร้อมที่พักฟรีด้วย เพราะฉะนั้นนายไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเงินทองทองอะไรหรอก เธอทำให้ฉันเป็นห่วงมาก ขอร้องละ บอกมาเถอะว่าอยู่ไหน สุดท้ายนี้ ลิศไม่เอานะ ไม่ทำแบบนี้ แฮกเกอร์ก็ยังไม่รู้สินะว่าฉันอยู่ไหน ไอ้บ้าเอ้ย ถ้านายบอกพ่อกับแม่ฉันเรื่อง อะไรนะ นายบอกพ่อกับแม่เรื่องฉันไปเถอะ ยังไงพวกเขาควรรู้ชะตากรรมของฉันบ้าง มันไม่ขำนะลิศ น่า แล้วถ้าเขาจะลงโทษนาย ฉันจะไม่กลับบ้านตลอดชีวิต เรื่องหนีออกมามันเป็นความผิดของฉัน ฉันวางแผนมาเป็นปี ใครก็หยุดไม่ได้หรอก งั้นช่วยบอกทีได้ไหมว่าเธอทำงานอะไร อืม ถ้าเราบอกเราจะได้รูปไหมอะ บอกดีไหมนะ ไปดีกว่า ลิส อ่ะ ล้อเล่น ฉันใบ้ให้ก็ได้ งานที่เกี่ยวกับการบิน นายก็ลองดูเอาแล้วกันนะ ฉันไปละ เดี๋ยวลิส แค่คำว่าบินฉันจะไปรู้ได้ยังไง แล้วฉันจะไปตามเธอเจอได้ยังไงเล่า ฉันก็ไม่ได้อยากให้นายมาเจอสักหน่อย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะเซิร์ช ถ้ามีโอกาสฉันจะติดต่อนายอีกที บ๊ายบาย ได้สิบคะแนน